หากูโชว์เหรอโอ้โห โอ้โอ้บินได้เนี่ยนี่ไม่มีแรงโน้มถ่วงเลยเนี่ย ไม่ได้แข่งด่านแต่บิน เฮ้ย เดี๋ยว สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง FeelingRock191 ฮะวันนี้ครับไม่ได้ฉากว้าวๆนะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดซึ่งอันนี้ผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะฮะซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าครั้งนี้มันเด็ดกว่าฉากว้าวๆอีกนะครับมันจะคล้ายๆฉากว้าวๆนั่นแหละนะฮะแต่คราวนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูแต่ละฉากของเกม gtav นะครับต้องบอกเลยว่าแต่ละฉากที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับผมและคลิปแต่ละคลิปเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันจะอยู่ใน TikTok นะซึ่งผมเคยเล่น TikTok ไปนะฮะแล้วปรากฏว่าเจอฉากแบบว่าที่แบบเหตุการณ์ที่มันแบบมันเกิดขึ้นได้ยากนะฮะของเกม gtav V ซึ่งมาอยู่ใน TikTok ซึ่งผมบอกเลยว่าแต่ละฉากคือแบบไม่ธรรมดานะครับผมคือแบบ มันสุดยอดแต่ผมยังคิดชื่อรายการไม่ออกนะครับผมเลยคิดว่าผมจะใช้ชื่อรายการว่า อะไรดีฉากสุดอึ้งที่ทำให้ทึ่งใน TikTok <laughs> ไอ้เดี๋ยวมันได้ไหมเนี่ยรายการนี้นะฮะอ่ะใช้ชื่อนี้ก่อนแล้วกันยังคิดไม่ออกนะฮะฉากสุดอึ้งที่ทำให้ทึ่งใน TikTok นะฮะซึ่งก็จะดูคลิปเกี่ยวกับที่มันแบบว่าทำให้รู้สึกว่าอึ้งเลยนะฮะของเกม gtav V เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นไงเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันครับผมแต่ก่อนไปรับชมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กันก่อนนะฮะที่สำคัญใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดกันด้วยนะครับและต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการรับเตือนคลิปใหม่ๆในครั้งหน้าเอาละฮะไปรับชมพร้อมๆกันฮะผมบอกเลยว่าเด็ดๆทั้งนั้นอ่ะโชคดีหรือฝีมือว้า บินเลย โอ้ เช็ด ว้าว อุ้ยมีกระดึบกระดึบ เฮ้ย โคตรสวยเฮ้ยจังหวะคือมันลงตัวมากเลยเว้ยอีกทีหนึ่งเนี่ยบินขึ้นปุ๊บเช็ด บินบินปุ๊บ เฮ้ย โอ้โห หัวข้อเขียนว่าโชคดีหรือว่าฝีมือนะฮะผมบอกเลยว่าน่าจะฝีมือ เฮ้ยโหดโหดบอกแล้วฉาก GTA เด็ดๆใน TikTok อ่ะมีเยอะ ไหนนี้รถติดเทอร์โบ โอ้โอ้เฮ้ยเดี๋ยวมัน drift สวยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย โคตรมันเป็นการ drift ที่ใส่เทอร์โบที่สวยดูดิเฮ้ยมัน drift สวยมาก เฮ้ย โอ้โห มันทำได้ไงวะนะดูดิ ผมไม่ชนด้วยนะประเด็นอะ สุดยอด นี่ไงฉากสุดอึ้งที่ทำให้ทึ่งใน TikTok ของจริงว่ะ <laughs> เฮ้ยสุดจริงบินอีกแล้วเหรอหากูโชว์เหรอโอ้โห โอ้โอ้บินได้เนี่ยนี่ไม่มีแรงโน้มถ่วงเลยเนี่ย ไม่ได้แข่งด่านแต่บิน ว้าว เฮ้ย เดี๋ยว ว้าว สุดจริงเดี๋ยว อีกรอบหนึ่งฮะ โหมันสุดยอดอ่ะ ดูดิ โอ้โห บินไปแล้วปุ๊บมันกระแทกอ่ะ ดูฮะ กระแทกกึ๊บ แล้วจังหวะแรงมันส่งมันได้มากนะอยู่ที่การ control ด้วยเนี่ยโอ้โห ผมบอกแล้วผมเห็นฉากนี้เหมือนเห็นยิ่งกว่าเห็นผีนะเห็นแล้วแม่งขนลุก สุดจริงว่ะเนี่ยรถโดดร่มโอ้โดนชนอ้าวหมุนหมุนว้าว อ้าวชนกลับได้ด้วย หนึ่งหรือสอง ปุ๊บเบียดเฮ้ย อ้าว แบบนั้นก็ได้เหรอโอ้โหสุดอันนี้อะไรครับเนี่ย ปุ๊บบิน โอ้ อ่ะฮะ แล้ว โอ้ ขึ้นยอดเสา ฮะอันนี้คือ โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าว โอ้โหโอ้โห ต่อเนื่องฮะความต่อเนื่องมันมาหมุน หมุน หมุนแล้วลงตัวไหมโอ้โหปีดปีด อ่ะฮะ อันนี้หูล้อมันใหญ่มากอะ แล้ว <laughs> มันกลับมาลงตัวได้อ่ะ ถ้าใครเล่น GTA V บ่อยๆจะรู้ว่าการหมุนอย่างนั้นอะโอกาสที่กลับมาตรงได้เนี่ยคือยากนะ อันนี้อะไรเนี่ยโอกาส 0.001% ที่จะทำงี้ได้เหรอ โอ้โหมันหมุนอะ อ่ะฮะโอ้โหแล้วหมุนไม่หยุดเลยนะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหเละละเละละ โอ้ยังหมุนต่อ แล้ว เฮ้ย มันเข้าซอกตึกอะไรกันครับเนี่ย รถบรรทุกโอ้ โห โอ้ โอ้โห เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าโอ้ เดี๋ยวมันจะพอดีอะไรเบอร์นั้นเอาอีกอันหนึ่ง โอ้โหรถบรรทุกนี่มันสุดยอดอันนั้นถอดพ่วงและดีดว้าว อ้าว เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยว มีอีกโอ้โหนี่กระโดดตีลังกามาเนี้ย อันเนี้ย ยังว่ายากแล้วนะ แต่อันเนี้ย เนี่ย คือแบบถอดพ่วงมันดูเหมือนโดนยิงไฮด้ายิงแล้วดูดิพ่วงตีลังกากลับมาโป๊ะ สุด โชคดีเหลือฝีมืออีกแล้วสไลด์ฮะปูดโอ้โหสไลด์ไม่ใช่ง่ายๆนะ ปู โอ้ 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 มันขึ้นไปบนเครนเลยอ่ะเอาเรื่องเว้ย GTA ใน TikTok นี้ก็ไม่ธรรมดานะต้องบอกไว้ก่อน ปุ๊บ บินเหรอ แล้ว กระโดดเฮ้ ยังไงต่อเฮ้ย มันลอดราวเหล็กอะเห็นปะเห็นปะเห็นปะอีกรอบนึงดูอีกรอบนึงตั้งใจดูตั้งใจดูมันบินเหินแล้วคือมันลอด ช่องเหล็กอะเราดูนะฮะ ไม่ธรรมดาดูดิฟุบโดดดูดิดูดิเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันลอดฟุบ โอ้โห ไม่ตายด้วยเอาง่ายๆสุดยอดรถติดโทโบเหรออันนี้ ปุ๊บ วิว บิน โอ้ไต่ตึกไต่อ๋อเวลาเราแตะแล้วมันได้ speed เพิ่ม อย่าบอกนะว่าขึ้นไปบนยอดตึกได้อ่ะ ว้าว ว้าว สุดจริงโอ้โหสุดโต่งลำโพงวัดมากบอกเลยดูฮะอีกรอบหนึ่งคือมันพุ่งไปอย่างเงี้ยปุ๊บ แล้วโทโบกว่าจริงมันจะปล่อยได้แค่รอบเดียวจะเนี่ยนี่คือล้อแตะพื้นแล้วปุ๊บคราวนี้มันจะมีโทโบ delay กลับมาได้รอบสองดูฮะโอ้โห แล้วคือมันพุ่งแบบ แตะตึกพอดีเป๊ะ สุดว่ะคันนี้ ว้าว อะไรกันครับนั่นโอกาส 0.01 มาแล้ว เดี๋ยวดูได้เป็นยังไง โอ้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 กลับมาได้ไงอ่ะ โอ้โห นี่บินแล้ว โอ้บินไปเลยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมันจะกลับมาลงรางได้อ่ะ
โอ้โหผมนี่งงไปหมดแล้ว
นี่อะไรฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยขับสองล้อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเล่น stunt อะไรครับเนี่ย ฮันแน่ ไม่เคยเห็นนะชีวิตเลยตั้งแต่เล่น GTA มาขับรถอย่างเงี้ย เฮ้ยสุดยอดอะ อะไรครับเนี่ยนี้ drift บอ drift บอ ว้าวอ้าว เดี๋ยวมันเข้ามาในโรงจอดมัน drift สวยอะไรขนาดนั้นวะน่ะ โอ้โหนี่มันยอดนัก drift นี่หว่า โอ้ดูมัน drift ฮะ ดูดิ drift โอ้โหมีทองขาแค่นั้นก็ drift แล้วลงลานจอดแล้วไม่ชนอะไรเลยนะโอ้โหนี่มันยอดนัก drift ชัดๆโอ้โห เดี๋ยวก็ขี่จักรยานสักหน่อย โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะนี่พี่แกปั่นในใต้ตึกเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้ สุดจะโอ้มีสไลด์บันไดบ้าบอ บ้าบอมากเราใส่ speed boost อ๋อไอทางแบบนี้โอ้โหโอ้โหมีตีลังกาโชว์ครับ ปุ๊บเฮ้ย ล่วงแล้ว อย่าบอกนะว่ากลับมาได้โอ้ รูมันจะพอดีอะไรขนาดนั้นพวกคุณดูดูโอ้โห ไหลต่อเลยนะ โอ้โห จังหวะ แบบ เดี๋ยวนะจักรยาน stunt ดูเขา stunt สักหน่อยฮะ ปิ๊บ โอ้ถ้าคนเล่นจักรยาน GTA เป็นเนี่ยคือเทพเลยเนี่ยไม่ใช่แบบง่ายๆนะจักรยานขับ stunt อย่างเงี้ย อ่ะเด้งหลังคาต่อฮะใช้แรงส่ง มีลากมีลาก มีลากนั่นแน่ว้าว เอาเว้ย อู้ วู้เข้าที่หนึ่งเฉยเลยไอ้งานหนึ่ง ปุ๊บตีลังกา โอ้โหโอ้ยชอบจริงๆเลยจังหวะแบบเนี้ย ดูดิที่ผมอึ้งนี้มากดูปุ๊บโอ้โหมันหมุนลอดใต้โถแล้วทิ่มเข้าที่หนึ่งก่อนอะของจริงหรือของปลอม real or fake ปุ๊บโอ้โหเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวปีกมึงเข้าไปได้ไงวะน่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมว่ามันไม่ใช่แล้วคือปีกมันใหญ่มากนะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิปีกมันไม่น่าเข้าได้อะ มันเข้าไปได้ไงวะน่ะ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหเฮ้ยบ้าบอ บินเหรอ อ่ะฮะ แล้ว ว้าว ว้าว โคตรเอาเรื่องเปิดมาแล้วแรกนึกว่าจะไม่มีอะไรไม่ธรรมดา ว้าว โอ้ ว้าว ธรรมดาที่ไหนเล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ได้เลยเหรอ ว้าว เดี๋ยวนะ ว้าว เฮ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอ้าวระเบิดอ้าวลงที่ลานจอด อ้าวไม่ตายด้วย อะไรกันครับเนี่ย พอละออสกิลว้าวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันดิฟเข้าอุโมงค์เหรอ ว้าวดิฟไฮด้าบ้าบอ โอ้ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นดิฟไฮด้าเข้าอุโมงค์ อ่าฮะ อู้ อู้ วี อู้โหย ฝึกกี่ปีถึงจะทำอย่างนี้ได้ฮะเนี่ย ยังไงอะ ดิฟรถเหรอ ว้าว อะไรกันครับเนี่ยจบไปแล้วฮะกับฉากสุดอึ้งที่ทำให้ทึ่งใน TikTok นะฮะอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นฉากที่แต่ละฉากที่ผมดูนี่คือมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับผมไม่ต่างอะไรจากฉากว้าวๆเลยนะฮะแต่นี้เกิดขึ้นใน TikTok นะฮะคืออยู่ในติ๊กคลิปอยู่ใน TikTok นะฮะเอางี้ฮะท่านผู้ชมฮะถ้าท่านผู้ชมเล่น TikTok แล้วเจอคลิปแบบนี้เหมือนผมนะฮะแท็กมาหาผมก็ได้นะฮะแท็กใน TikTok มาหาผมก็ได้นะเดี๋ยวผมจะไปเลื่อนดูนะครับผมแท็กคลิปมานะครับผมมาหาผมได้ใน TikTok นะฮะ TikTok ผมชื่อว่า FeelingRock191 เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู มาติดตามผมได้นะครับที่ TikTok อันนี้ของผมเองนะครับถ้าเจอคลิปแบบนี้ก็พิมพ์แอดมาหาผมได้นะครับผมจะได้มาดั้งดูว่าใครแท็กคลิปใน TikTok มาหาผมบ้างนะครับก็จะมาได้ดูกันแล้วก็จะมาทำคลิปแบบนี้แหละนะครับผมเอาล่ะท่านผู้ชมฮะขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมกันนะฮะถ้าชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับที่สำคัญใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดกันด้วยและต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการรับเจอคลิปใหม่ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ